ดีๆ
วันนี้จะชงชาดอกชาค่ะ เอาชาดอกชามาให้ดูแบบนี้ต้องมีสาเหตุแน่ๆ สวัสดีค่ะ พบกับรายการทุ่งแสงตะวัน วันนี้จะพาไปที่จังหวัดนครพนมค่ะ มีเด็กอยู่สองคนเขาอยากจะเล่าเรื่องราววิถีชีวิตที่บ้านเกิดของเขาสมัยก่อนชาวเวียดนามมักดื่มใบชาต้มแบบเด็ดใบสดมาต้มสดๆค่ะ เดินผ่านสวนก็แวะเก็บใบชานำไปต้มกับน้ำร้อน จะได้ชาเขียวที่มีกลิ่นและรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์
Em tên là Nguyễn Tiến Minh ạ, tên bình thường là Minh ạ.
Em họ tên là Nguyễn Anh Thư, tên Thư ạ.
ตอนนี้เราไม่ได้อยู่ที่เวียดนามนะคะ อยู่กันที่บ้านนาจอก จังหวัดนครพนมค่ะ เด็กๆเป็นคนไทยเชื้อสายเวียดนามใช่ไหมคะ
ผมเป็นลูกครึ่งเวียดนามครับผ่านๆมาแล้วก็เจอก็เลยอยากลองมาดูดูชาครับ เห็นเขาบอกว่ามีแต่คนเวียดนามก็เลยลองมาดู
ทำอะไร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ว่าจะเก็บชาครับแต่เก็บยังไม่เป็นเลย
โอ้อยากเก็บชาเดี๋ยวเดี๋ยวลุงกำนันจะจะแนะวิธีให้นะ เดี๋ยวลุงอำไปเอาอุปกรณ์ก่อน
ครับ
อิคคิวและอุ้มเงิน สองพี่น้องเป็นลูกครึ่งค่ะ คุณพ่อเป็นคนไทย คุณแม่เป็นคนเวียดนาม
ดึงเลยนะอ่าเนี่ยหนึ่ง
เพิ่งไปใช้ชีวิตอยู่กับคุณยายที่เวียดนามมาสองปีเต็ม
ช่วงนี้มันจะมีน้อยนะ
กลับมาดีเลยค่ะ พูดได้ทั้งภาษาไทยและเวียดนาม
คนเวียดนามนะครับบรรพบุรุษเราชอบดื่มน้ำชา
เหรอครับ
ทุกหลังคาเรือนจะมีต้นชา มีน้อยมีมาก
ครับ
บางบางบ้านก็มีเป็นสวนอย่างนี้ บางบ้านก็มีห้าต้นสิบต้น เพื่อไว้ดื่ม เพื่อไปดื่มในครอบครัว
ครับ
อืม
เราจะรู้ได้ยังไงครับใบไหนแก่
ก็ใบมันใบที่ที่สี่ที่สามที่สี่ลงไปนะ
เด็กๆ อยากเรียนรู้ทั้งสองวัฒนธรรม วันนี้โอกาสดีมาก ลุงกำนันจันไทย
เราดูยอด ยอดมันอยู่ตรงนี้
จะพาเด็กๆและพวกเรา
ห้าลงไป
ทำความรู้จักเรื่องราวเกี่ยวกับเวียดนามที่บ้านนาจอกค่ะ
อันนั้นยังอ่อนอยู่ลูกอันนั้นมันยังอ่อนอยู่มันสียังเพิ่งออกแตกเพิ่งเพิ่งแตกใบมันเพิ่งแตกอันนี้ยังอ่อนถ้าไปตากไว้ก็ให้มันแห้งแล้วก็เก็บได้นาน ถ้าคนจะเอาไปดื่มที่เราจะเก็บไว้ไปต่างจังหวัดแล้วก็ตากให้แห้ง ตากให้แห้งแล้วก็ใส่ถุงไปดื่มได้เก็บไปได้นานนะครับ
ครับ
อ้าวเก็บชาแล้ว
ครับ
เดี๋ยวลุงจะพาลูกๆไปชิมนะไปชิมชา
ครับ
อ่าเป็นชิมชาเป็นชา ผลิตภัณฑ์ชาของกลุ่มในหมู่บ้านเขาทำกันนะเดี๋ยวพาไปชิม
ครับ
แล้วก็ดู วัฒนธรรมในหมู่บ้านแล้วก็ที่อนุสรณ์สถานประธานโฮจิมินห์ด้วย
ครับ
โอเคไปกันไป
เขียน
Bên bên Việt nó được đi đi học không?
ของแบบ
Không. Không được học, nhưng mà học tiếng về bà ông bà.
นั่งสนทนาคุยกันพร้อมๆกับชาเขียวอัสสัม
Tiếp
เอกลักษณ์ของชาวเวียดนามแต่ไหนแต่ไร ตอนนี้ลุงกำนันพาเด็กๆมานั่งอยู่ที่
เป็นไงรู้ไหมรสรสอะไร
บ้านลุงโฮ ในพื้นที่อนุสรณ์สถานประธานโฮจิมินห์ค่ะ
เวียดนาม เดือน คนเวียดนามนะครับ บรรพบุรุษของเรา หนูหนูรู้อะไรเกี่ยวกับ ท่านลุงโฮมั่ง
รู้ว่าลุงโฮหลักไปหลายประเทศเพื่อมากู้ชาติครับ
อืมใช่ท่านไปหาแนวร่วม
ครับ
อืมไปหาแนวร่วมทั่วโลกท่านไป
ทำทำไมคนเวียดนามถึงมาอยู่ที่จังหวัดนครพนมเยอะจังเลยคะ
แต่ก่อนมาที่นี่ก็เนื่องจากหนีภัยสงครามมาหนีร้อนมาพึ่งเย็นที่บ้านที่ประเทศไทย บ้านนาจอกแห่งนี้ ชาวบ้านก็มาขึ้นเรื่อยๆนะก็ด้วยความสำคัญทางประวัติศาสตร์นะทางจังหวัดนครพนม
ครับ
จึงได้ สร้างหมู่บ้านพิพิธบ้าจำลองของท่านขึ้นที่บ้านนาจอกเพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวและ เชื่อมความสัมพันธ์ให้กับประเทศไทยและเวียดนามให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นไปเราไป เยี่ยมชมกันนะครับไปลูก
ครับ
อันนี้เป็นเป็นรูปภาพวาดของลุงโฮ
นี่นี่เป็นหมอใช่ไหมครับ
เอออันนี้เป็นหมอน นี่ประวัติลุงโฮก็จะนอนนอนหมอนเนี้ย
บ้านลุงโฮหลังนี้จำลองขึ้นจากคำบอกเล่าของคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้าน สร้างให้เหมือนกับสมัยที่ลุงโฮอาศัยอยู่ในสมัยก่อน บ้านหลังนี้อยู่ในบริเวณอนุสรณ์สถานประธานโฮจิมินห์ ถือเป็นประวัติศาสตร์ท้องถิ่นที่สำคัญค่ะ
ผ้า ท่านประธานโฮจิมินห์
ครับก่อนที่จะมาเป็นชื่อโฮจิมินห์เขาเคยชื่อว่างเวียนไอกัวก่อนใช่ไหมครับ
มาที่บ้านนาจอกนี้ท่านลุงโฮชื่อว่าเทาจิ้น ท่านลุงโฮมีชื่ออยู่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าชื่อนะ ท่านไปที่ไหนท่านก็ต้องเปลี่ยนชื่อที่นั่น
เขาเปลี่ยนทำไมครับ
เพื่อจะได้ไม่ เขาจะตามไม่ถูก
ลุงโฮเป็นนักปฏิวัติชาวเวียดนาม เดินทางไปฝรั่งเศสอเมริกาอังกฤษจีน รวมทั้งไทยด้วย เพื่อหาแนวร่วมกอบกู้เอกราชจากการเป็นอาณานิคม เคยเดินทางมาอาศัยอยู่ที่บ้านนาจอกนครพนมเป็นเวลาถึง เจ็ด ปี ลุงโฮใช้ชีวิตสมถะ รวบรวมคนกู้ชาติ ถือเป็นวีรบุรุษ เป็นประธานาธิบดีคนแรกของเวียดนาม
อันนี้เป็นเพียง บ้านอันนี้มันอยู่ในบ้านจำลองของลุงโฮแต่ยังมีอีกส่วนหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมอนุสรณ์ของท่านเนาะไป
ช่วงหน้าไปเที่ยวกันต่อค่ะ
ไปกันเลยครับ
Đi thôi.
นครพนมเป็นจังหวัดพรมแดนติดกับลาวและเวียดนาม ในยุคสงครามอินโดจีน ชาวเวียดนามจำนวนมากอพยพมายังประเทศไทย ตั้งรกราก สืบเนื่อง จนเป็นคนไทยเชื้อสายเวียดนาม หากใครมีโอกาสมาที่อำเภอเมืองนครพนม นอกจากจะได้เรียนรู้เรื่องราวของลุงโฮแล้ว ยังได้สัมผัสกับวิถีชีวิตวัฒนธรรมเวียดนาม ทั้งวัฒนธรรมการดื่มชา ภาษา อาหาร อาคารบ้านเรือนต่างๆ
คู่เตือนเนียมบักโฮ
คู คูตึงเนี่ย
คู่เตือนเนียม
เนี่ย
อนุสรณ์สถานประธานโฮจิมินห์
ครับ
คู่เตือนเนียม
เมืองนครพนมมีร่องรอยทางวัฒนธรรม วิถีชีวิตต่างๆแบบเวียดนาม สืบทอดต่อมาจนถึงปัจจุบัน
ไปเราไป จุดธูปคารวะท่านลุงโฮกันปะ
อนุสรณ์สถานประธานโฮจิมินห์นี้เป็นทั้งการรำลึกถึงลุงโฮ และเป็นพื้นที่ประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ของไทยและเวียดนาม
อธิษฐานได้นะ
อีคิวและอุ้มเงิน เด็กไทยเชื้อสายเวียดนาม รู้จักเรื่องราวของลุงโฮค่ะ
เตือนเนียม
คูตึงเนี่ย
จูจิกโฮจิมินห์
จูติโฮ
Chủ tịch Hồ Chí Minh.
จิมินห์
ขึ้นไปดูห้องหุ่นขี้ผึ้งจำลองของท่านประธานโฮจิมินห์เนาะ
ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าเกวียนสมัยก่อนนะ ทำนาทำปลูกข้าวเนี่ยเขาจะเอาใส่ ใส่ข้าวหรือว่าขนของไปไปไร่ไปนาเนี่ยตรงนี้สมัยนั้นจะเป็นเกวียนแบบนี้ทุกวันนี้ไม่มีแล้วอันนี้เป็นภาพ หุ่นขี้ผึ้งของท่าน ลุงโฮนะครับอันนั้นอายุท่านประมาณสามสิบเก้าปีที่ท่านมาอยู่ที่บ้านนาจอกนี่นะ บ้านนาจอกในหมู่บ้านก็ทำไร่ ทำนาปลูกสวนปลูกผักนะครับปลูกหมากปลูกพลูนี่นะเหมือนในภาพข้างในนะแล้วก็อยู่กับชาวบ้านนะทำไร่ทำนาเหมือนคนทั่วไปนะครับชาวบ้านที่นี้ก็ รักใคร่ลุง
ครับ
อย่างอันนี้คือโต๊ะและเก้าอี้ตัวนี้ที่ท่านลุงโฮมาที่จังหวัดนครพนมเนี่ย ท่านเคยนั่ง
นี่โต๊ะจริงเลยใช่ไหมครับ
โต๊ะจริงเลยที่ท่านเคยนั่งเขาเลยมอบมาให้
ครับ ครับ
นะ
Không có gì phải
Không có gì quý hơn.
Không có gì quý hơn độc lập tự do ไม่มีสิ่งใดที่สำคัญกว่า ความเป็นอิสระ
ครับ
คำคือคำอันนั้นของท่านลุงโฮอิสระและเสรีภาพ
ในช่วงสงครามลุงโฮใช้ชีวิตแบบเข้าถึงชาวบ้าน เป็นที่รักนับถือ รวบรวมแนวร่วม จนประกาศอิสรภาพได้สำเร็จ ยุคนั้นชาวเวียดนามบางส่วนเดินทางกลับประเทศ บางส่วนตั้งรกรากที่นครพนม สืบมาจนถึงทุกวันนี้
เน้นนั้นเราอ่านอ่านให้ดูฟังเลยดิโอ้อันนี้chữ Việt đấy này,
เนี่ย
chữ Việt đọc đọc chữ Việt cho ông Cầm Năn nha.
มองโก
Ở Mông Cổ,
Trung Quốc
Trung Quốc,
Ấn Độ
Ấn Độ,
Lào.
Lào
Lào, họ làm khu tưởng niệm của bác, อนุสรณ์สถานของท่านประธานโฮจิมินห์
ครับ
ที่สร้างเหมือนเหมือนตรงนี้แต่ว่า นครพนมอยู่บ้านนาจอกนี้จะใหญ่ที่สุดเนาะ
ใหญ่สุด
ใหญ่สุด
ใหญ่สุดในที่ยี่สิบสามอันเลยใช่ไหมครับ
ยี่สิบหก ยี่สิบหกประเทศ
ยี่สิบหก
เป็นไงมีความรู้สึกยังไงตอนนี้
ก็รู้มากขึ้นค่ะ
รู้มากขึ้น
สนุกค่ะ
สนุก รู้ประวัติความเป็นมาของบรรพบุรุษของเวียดนาม
ได้รู้ว่าประวัติเวียดนามมายังไงเป็นยังไงเลยครับ
อื มโอเค ได้เรียนรู้ก็ไปบอกเพื่อนๆต่อเนาะ
ครับ
เชิญชวนเขามาท่องเที่ยวมาดูประวัติมาท่องเที่ยวมาหาความรู้นะ
ครับ
มาที่นี่ก็เหมือน อยู่เวียดนามนะ
เหมือนอยู่เวียดนาม
ใช่ไหมเหมือนไหม
เหมือนครับ
เหมือนไหมอ่า
บ้านยายมันจะเป็นอิฐเหมือนคนเวียดนามธรรมดาเลยค่ะ อยากรู้ในบ้านมันมีอะไรบ้าง โอ้ดูดีตรงนี้
มีรายละเอียดด้วยข้างใน
สวยจุงเบย แอบส่องบ้านเขาดี
ภูมิใจที่แบบได้เห็น วัฒนธรรมดีๆแต่ว่าที่ไทยก็มีวัฒนธรรมเวียดนามแบบนี้อยู่เวลาให้คิดถึงเวียดนามก็มาที่นี่ได้ครับ มันจะทำให้นึกถึงแบบเวียดนามเลยคิดถึงยายครับ
คิดถึงยาย
ครับรู้สึกว่าแบบเหมือนได้กลับไปอยู่เวียดนามอีกครั้งหนึ่งรู้สึกได้เห็นด้วยว่าคนเวียดนามที่นี่กับคนเวียดนามที่อยู่เวียดนามต่างกันยังไงมีวัฒนธรรมยังไงกินอยู่ยังไง
มันต่างกันตรงที่ ร่างกายใช้ชีวิตเขาก็จะไปเกยหลัวแล้วก็ไป
เขาจะไปแบบทำนา
ดำนา แล้วก็ไปหาผักมาลวกกิน
พวกคน คน คนแก่ที่อยู่บ้านนอกเขาจะไปทำนาไปหาผักไปหาทำนู่นเขาจะสอนลูกแบบว่าสอนลูกแบบลำบากให้ลูกโตขึ้นมาแบบ แบบทำอะไรเป็นเอง มีรายละเอียดด้วยข้างใน
เรื่องเก่าไม่เล่าก็ลืม เรื่องใหม่ไม่ใส่ใจก็ไม่รู้จัก มาที่นี่จะเข้าใจประวัติศาสตร์ และเรื่องราวแบบเวียดนาม สองพี่น้องลูกครึ่งไทยเวียดนาม confirm ค่ะ
มันเนี่ยมันจะเป็นอิฐมาคนเวียดนามธรรมดาเลยค่ะ
ใครสนใจอยากจะไปชิมชาไม่ว่าจะเป็นชาอัดสำหรือว่าชาดอกชาก็ไปได้เลยนะคะ อยู่ที่บ้านนาจอก อำเภอเมือง นครพนมค่ะ จะได้ไปสัมผัสวิถีชีวิต แล้วก็ความเชื่อประวัติศาสตร์ต่างๆ เกี่ยวกับคนไทยเชื้อสายเวียดนามในประเทศไทย ถ้าสนใจรักการเรียนรู้การเดินทาง เราต้องดูแลร่างกายให้แข็งแรง ออกกำลังกายกันค่ะ
ไปเลย
บรรยากาศดีมาพร้อมกับเรื่องสนุกผจญภัยได้ออกแรงค่ะ
มินนี่ค่ะอานาค่ะ วันนี้เราจะพาท่องเที่ยวขี่จักรยานกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ มีคนวิ่งด้วย
มินนี่หกขวบ มะนาวแปดขวบ สองเด็กหญิงจะอาสาพาชม ศูนย์ฝึกกีฬาแห่งชาติ มวกเหล็ก สระบุรี ของการกีฬาแห่งประเทศไทย
แม่ แม่
มีสนามฝึกซ้อมตามมาตรฐานสากลเลยค่ะ เพื่อมุ่งพัฒนานักกีฬาไทยสู่ความเป็นเลิศ นอกจากนักกีฬาแล้วก็ต้อนรับคนทุกเพศทุกวัย ออกกำลังกายท่ามกลางบรรยากาศดีๆแบบนี้ค่ะ มวกเหล็กนี้นะคะ ชื่อว่าอากาศดีลำดับต้นๆของบ้านเราเลย เพราะว่าอยู่ใกล้ภูเขาติดสายน้ำ เด็กๆบอกว่าชอบที่นี่มาก พื้นที่กว้างขวางมาทำกิจกรรมออกกำลังกายได้หลากหลายชนิด ถูกใจเด็กๆ รวมทั้งผู้ปกครองด้วยค่ะ ระยะทางรอบสระน้ำ หนึ่งพันสี่ร้อย เมตร จะปั่นก็ได้ จะวิ่งก็เพลิน หรือจะเดินก็แข็งแรงค่ะ
เมื่อกี้หนูปั่นจักรยานสองรอบค่ะ หนูปั่นจักรยานก็สนุกเหมือนกันนะคะ บรรยากาศดีเพราะว่ามันมีบ่อน้ำค่ะ มาเดินเล่นหรือว่ามา มาวิ่งหรือว่ามาออกกำลังกายเนี่ยแหละค่ะ มาออกกำลังกายที่มวกเหล็กกันค่ะ จะได้ร่างกายแข็งแรงเชื้อโรคจะได้ไม่ต้องเข้ามา หาเราหัวใจเราก็แข็งแรง
กายใจแข็งแรงได้ทำกิจกรรมด้วยกันใกล้ชิด สานสัมพันธ์ ถือเป็นช่วงเวลาพิเศษและมีค่ามากๆในครอบครัว ไปค่ะ ออกกำลังกายกัน
ไปเลย
ดูแลสุขภาพกายและสุขภาพใจให้แข็งแรง แล้วพบกับทุ่งแสงตะวันใหม่ สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ